ครับสบายดีพี่น้องครับ สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสบายดีพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมช่อง วิถีไทบ้านอินดี้นะครับ ครับวันนี้คือเก่าครับ มาเลาะเมืองไฮ่เมืองนานะครับเมืองเขานะครับ สิได้เกี่ยวแล้วนะครับ แต่ราคาข้าวตี้พี่น้อง บ่เป็นใจให้ชาวไร่ชาวไร่ชาวนาเลยนะครับ ราคาข้าวพี่น้องราคาข้าวตกต่ำแฮงปีนี้นะครับ จักสิเอาหยังมาเหลือนะครับ ต้นทุนการผลิตก็แพงอยู่แล้วนะครับ สิขายข้าวใช้หนี้ก็ได้บ่หลายนะครับข้าวงามๆนะครับ เมืองข้าวครับข้าวงามๆ ขายก็จักสิได้ จักบาทนะครับ ไร่หนึ่งก็ลงทุนไปหลายเติบอยู่นะครับ เฉลี่ยแล้วก็ถืกไร่ละ สองสามพัน นะครับ แต่ข้าวโลละห้าบาทจักสิจั่งใดนะครับพี่น้อง หลายคนก็จนท้อแล้วนะครับ ข้าว ข้าวบ่เป็นราคานะครับปีนี้ ตกต่ำแฮงในรอบจักปีบุนี่ มาม่ายังแพงกว่าครับมาม่ายังซองละหกบาท ข้าวโลละห้าบาทพี่น้องเอ้ย เอาครับส่ำนี้แหละครับ บ่ได้เว้าได้จานะครับ จักสิว่าจั่งใดนะครับสู้ต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮานะครับ สู้ต่อไปครับจั่งใดก็ได้จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้คือเก่านะครับ